สวัสดีครับท่านสมาชิก We Love Pigeon วันนี้วันที่สองกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่นะครับ ที่ DK.BANG0BON ก็มีลูกนกที่ เข้าคู่แล้วก็เจาะออกจากไข่มาแล้วตอนนี้ก็ยี่สิบสามตัว นะครับ พวกที่ไข่ตั้งแต่วันที่แปดวันที่เก้าวันที่สิบก็เจาะออกมาหมดแล้วนะครับ ครับก็ไม่มีไม่มีประเภทที่ว่าเจาะแล้วตายในไข่ไม่ไม่มีนะครับไอ้ที่เจาะแล้วเจาะไม่ออกไม่มี ก็มีประเภทเสียตั้งแต่ ไม่มีเชื้อนะครับไม่มีเชื้อแล้วก็ เมื่อเช้านี่มาเจอตัวหนึ่ง เจาะออกมาแล้ว นะครับเจาะออกมาแล้วแต่ สะดือมันเนี่ยเขาเรียกว่าตรงไอ้ สายลกมันน่ะสายลกที่มันติดกับก้นเนี่ยมันรู้สึกจะ มีปัญหาตรงนั้น มันก็ซึมๆเมื่อวานวันนี้ก็เลย ตอนเช้ามาเจอก็แม่มัน ก็เขี่ยวมานอกจานนะครับ ตายไปแล้วนะครับ ตายไปตัวหนึ่งนะครับก็ เป็นเรื่องธรรมดา ใครที่ไม่แข็งแรงก็อย่า อย่าออกมาเลยนะครับ ออกมาเดี๋ยวก็เป็นภาระเจ้าของกรงนะครับ ช่วงที่ลูกนกเจาะไข่ออกมาเนี่ย เดิมทีเราก็ให้กินผงชมพูนะครับ ผงชมพูนี่กินตั้งแต่ เริ่มเข้าคู่ ซึ่งก่อนเข้าคู่นี่เราก็ต้องให้อยู่แล้วแหละพวกนกพันธุ์เนี่ยนะครับ ต้องให้พวกแร่ธาตุพ่อแม่นกพันธุ์ ให้ โดยเฉพาะตัวเมียเนี่ยต้องการพวกแคลเซียมที่จะมาสร้างเปลือกไข่ นะครับพอเราเข้าคู่เนี่ยเราก็ใส่ ผงชมพูเข้าไปนะครับ พอลูกนกเริ่มเจาะออกมาเนี่ย สักระยะหนึ่ง เราก็ต้องให้ เขาเรียกว่าอิฐเหลืองอิฐเหลืองนะครับ อิฐเหลืองนี่ คุณสมบัติมันคือกินเข้าไปแล้วมันจะช่วย ระบบการบดย่อยของพ่อแม่นกนะครับเพราะในอิฐเหลืองนี่มันก็มีพวกแร่ธาตุต่างๆนะครับที่เขา บดละเอียดแล้วก็ ปั้นเป็นก้อน เราก็มาบี้ใส่ ถาด ให้กินทีละกรงทีละกรงอย่าให้ อย่าให้แบบจำเจติดกรงเหมือนผงชมพูนะไม่ต้อง เราก็ให้ไล่ไล่ไปไล่กินไปทีละกรงละกรงละกรง มันจะได้ไม่เปลืองอ่าประการที่สองนกจะไม่ขี้ จะไม่ขี้ใส่ นะครับ แค่ผงชมพูอย่างเดียวก็พอแล้ว แล้วมันเข้าไปอยู่ในกรงมันจะรกรุงรัง นะครับ ส่วนอาหารที่ป้อนลูกมันก็แล้วแต่ แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ อย่างกรง DK บางบอนนี่ก็จะใช้ ถั่ว ถั่วนอกคือถั่วพวกถั่วแขกถั่วเมเปิ้ลนะนะ ใช้สาม สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ข้าวโพด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ถั่วเขียวถั่วเขียวที่ช่วยหน่อยเพราะว่ามันชุ่มน้ำ กินเข้าไปแล้วนกจะระบายนะครับระบายดี ถั่วเขียว สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะไรกัน แล้วก็ มีอะไรถั่ว ถั่วแขกถั่วแขก ถั่วแขกสามสิบข้าวโพดยี่สิบห้าสิบไปแล้วห้าสิบแล้วก็ ถั่วเขียว สิบเป็นหกสิบ หกสิบ หกสิบแล้วก็มี เอ่ออะไรอ่ะ ข้าวกล้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้าวกล้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามสี่ห้าหก เม็ดทานตะวัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็รวมๆแล้วเนี่ยใช้ปริมาตรตวงเอาแล้วกันก็ไม่มีแรงแน่นอนก็ คุยแบบหลวมๆมันไม่ต้องเป๊ะหรอก นะครับเอาประเภทที่ว่านกมันกินแล้ว มันย่อยง่ายนะครับแล้วก็ ข้าวเปลือกข้าวเปลือกนี่ไม่จำเป็นเราก็อย่าไปให้นะครับเพราะอะไรเหตุผลมันมีเพราะเวลา ลูกนกเนี่ยพ่อแม่เวลามันป้อนอาหารหยาบเนี่ย ถ้าเราเอาข้าวเปลือก ผสมไปด้วยเนี่ยบางทีลูกนกมันกิน มันป้อนให้ลูกนกกิน ไอ้ข้าวเปลือกนี่ตัวร้ายมันจะไปติดเพดานเพดานลูกนก เวลามันไปฝังอยู่เนี่ยถ้าคนไม่สังเกตเนี่ยลูกนกก็จะมีอาการซึม ไม่กินข้าวไม่กินน้ำแล้วก็ตายไปเลยนะครับเศษอาหารจะไปเน่าอยู่ในเพดาน นะครับถ้าคนมีความละเอียดไม่พอแล้วก็ไม่สามารถเขี่ยวเขี่ยเอาไอ้ข้าวเปลือกแล้วออกมาได้ เพราะว่าข้าวเปลือกนี่มันเข้าไปแล้วมันเปลือกมันฝืดๆมันจะฝังอยู่ในในเพดาน มันก็มีอ่ะมี มีเคยเจอในอดีตเคยเจอหลายหลายหลายกรงหลายคนที่ฟัก แล้วให้นกกินข้าวเปลือกนะครับ ส่วนถั่วลิสงเนี่ย ถั่วลิสงเนี่ยแนะนำให้ว่าเราอย่า อย่าเอาไปผสมกับในสูตรอาหารให้นกมันกินนะครับ เพราะอะไรเหรอเพราะอะไรเหตุผลหนึ่ง นกมันจะเลือกกินถั่วลิสงก่อนแล้วก็จะไม่กินในอาหารอื่นถ้าเป็นคนก็เรียกว่ากินไม่ครบห้าหมู่นะ มันจะเลือกกินถั่วลิสงอย่างเดียวอย่างอื่นก็ไม่กินแล้วประการที่สองการให้ถั่วลิสง เยอะเกินไปเนี่ย ลูกนกมันจะโตแบบผิดขนาดเพราะว่า ถั่วลิสงเนี่ยมันจะมีโปรตีนแล้วก็ไขมันไขมันสูง พ่อแม่นกมันชอบกินพอชอบกินเสร็จมันก็เอาไปป้อนต่อให้ลูกมันมันก็รับถั่วลิสงไป เต็มๆจะสังเกตว่าเออลูกนก มันจะโตเร็วโตเร็วแต่หารู้ไหม นกนะครับมันไม่ใช่ไม่ใช่ม้าไม่ใช่วัวไม่ใช่ควาย มันไม่ได้ใช้เดินไม่ใช่บิน มันจะต้องลอยตัวอยู่ในอากาศนกเนี่ยถ้าน้ำหนักตัวมากเกินไปเนี่ย แรงโน้มถ่วงของโลกเนี่ยนกบินมันก็จะเหนื่อย นะครับแข่งก็สู้ใครก็ไม่ได้นะครับรูปร่างก็ใหญ่เกินไปเกินขนาด นะครับเหนื่อยง่าย ถั่วลิสงเวลาเราจะให้กินเนี่ยเราก็เอา ใส่ ใส่ถาดก็ได้นะครับ ใส่ถาดหรือว่าใส่กระปุกก็ได้ครับ DK.BANG0BON จะใส่อย่างเงี้ยแล้วก็ สอดให้กินให้มันจิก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 กินพอกินเสร็จแล้วก็ชัก <coughs> ชักถาดออกแล้วก็ให้กรงต่อๆไปหมุนเวียนกันไป นะครับ อย่าไปทิ้งให้มันจำเจ แล้วถั่วลิสงเนี่ยต้องสะอาดพอนะ เราไปซื้อ แบ่งเป็นโลหรือว่า ถุงใหญ่สิบโลก็แล้วแต่ ถ้าเราไปซื้อมาเนี่ย <coughs> ถั่วลิสงบางเจ้าเนี่ยมันเก็บไม่นานในโกดังเนี่ยอย่าลืมว่า เมล็ดพืชแต่ละเม็ดเนี่ยมันจะมีน้ำอยู่ในนั้น นะครับ พอระยะเวลาผ่านไปเนี่ยอากาศร้อนเนี่ยมันก็จะคลายไอน้ำออกมา ทีนี้ไอน้ำเนี่ยมันไม่ได้ระบายไปไหนมันอยู่ในถุงพลาสติก บางทีเขาเขาซีลมาอย่างดีเลยไม่มีอากาศเข้าปรากฏว่า <coughs> ไอน้ำในถั่วเนี่ยมันก็ไม่ได้ระเหิด ไม่ได้ระเหยไปไหนมันก็วนอยู่ในในถุงอะนะครับ วนอยู่ในถุงจน เกิดความชื้นถั่วมีอาการเรียกว่าเขาเรียกว่าเหม็นหืน นะครับนั่นแหละคืออาการเริ่มจะเป็น เอ่อเชื้อรานะครับเพราะฉะนั้นถั่วลิสงเนี่ยเราซื้อมาเนี่ยควรจะตากแดด สามสี่วันนะครับ ต้องตากให้ ให้ความชื้นมันหมดไป นะครับถั่วลิสงเนี่ยก็กินช่วยช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยให้ลูกนกสมบูรณ์ พ่อแม่นกมี ยิ่งเกิดใหม่ๆเนี่ยมันจะสร้างให้เขาเรียกเหมือนน้ำนมอ่ะน้ำนม ภายในเจ็ดวันแรกเนี่ยลูกนกต้องการตัวนี้สำคัญมากเพราะฉะนั้นถั่วลิสงเนี่ย ให้ตั้งแต่ก่อนลูกนกจะเจาะได้สองสามวันเนี่ยให้ไปเลยนะครับ ให้พ่อแม่มันกิน ก็ อย่าให้มากนะครับ แนะนำว่าอย่าให้มาก ครับวันนี้ก็ได้เวลา เอานกออกมา บินข้างนอกข้างนอกกรงเหล็กนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องทำด้วยความขยันนะครับ ขยันและอดทนนะครับ ขยันอดทนแล้วก็อย่าลืม หน้ากากอนามัยแล้วก็อันนี้ป้องกันจมูกปากไม่ให้ฝุ่นละอองแล้วก็ เศษขี้นกที่เป็นเป็นในละอองนะครับเข้าไปใน ในปากในจมูกแล้วก็ดวงตา ดวงตาก็สำคัญนะครับ เพราะว่าขี้นกเนี่ยเวลามัน มันแห้งเนี่ย มันจะมีเชื้อรา ถ้าทิ้งไว้นานๆถ้าเราไม่ขยันขูดนะก็มีเชื้อราเนี่ยเกาะตามขี้นะครับ ขี้ในถาดหรือขี้อะไรก็ตามถ้าสะสมไว้นานๆจะมีเชื้อรา เชื้อราเนี่ยเวลามันฟุ้งในอากาศเนี่ยมันมันละเอียดมาก มันก็ปนมากับไอ้ละอองของไอ้ขี้นกที่ละเอียดละเอียดเนี่ย ก็มีเชื้อราปนเข้าไปด้วยบางทีเข้าไปในปากเข้าไปในจมูกเราเนี่ยไม่รู้ตัวนะครับเข้าตา ก็จะสร้างปัญหาเพราะฉะนั้น ปกป้อง อวัยวะนะครับตาจมูกปากของเราให้ดีนะครับ เลอะหูไม่เป็นไรเราสระได้แต่เลอะ ตาเนี่ย ลำบากแล้วก็เข้าไปในปากในจมูกเนี่ยแย่เลยนะครับ เจ้ากัปตันแจ็คก็ฉลาดนะครับ เวลาเปิดกรงเหล็กเนี่ยพรวดออกมาเลย แต่ต้องระวังอย่าให้มันหลุดออกไปถ้าหลุดไปพัทยาเนี่ยเหนื่อย ต้องไปตามกันเหนื่อย ช่วงนี้อากาศร้อนๆเนี่ยควรจะปล่อยนกออกมาอยู่นอกกรงนะครับ เป็นเรื่องที่ดี น้ำอาหารเปลี่ยนได้เปลี่ยนตอนนี้ลูกนกเจาะออกมาแล้วเนี่ย การเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอาหารเนี่ยต้องทำบ่อยแล้วก็การเข้ามาดูแลเนี่ยก็ต้องบ่อย ดูว่าในกระปุกมีขี้มีเศษอาหารลงไปไหม นะครับ น้ำแห้งไหม นะครับ ก็มีบางบางคนเนี่ย เอารูปกรงเหล็ก เอามาโชว์ในกลุ่ม แทนที่จะจัดการสะสางเรื่องความสะอาดให้ดีให้มันสมาชิกเขาดูดี เอาไอ้ โอ้เอาความสกปรกมาอวดมากกว่าไม่ได้มาโชว์อะไรนะ ห้องเราเนี่ยห้องกลุ่มเราโชว์ได้เรื่องนกกรงใครของใครเอามาลงได้แต่ขอให้มันดูดีหน่อยนะครับ อย่าทำแบบชุยๆพอเตือนเพราะว่าหน่อยก็โกรธนะครับ ออกจากกลุ่มไปก็ขอฝากในวิดีโอนี้เลยนะครับ คุณออกไปน่ะดีแล้วดีกว่าผมลบคุณออกไปนะครับ อ่ามันจะไม่เสียความรู้สึกซึ่งผมก็ไม่อยากจะลบใครออกไปหรอกถ้าไม่จำเป็นนะครับ ออกไปน่ะดีแล้วนะครับคนที่ประเภท ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วเนี่ยกระทบไม่ได้นะครับ เตือนอะไรไม่ได้ กลุ่ม We Love Pigeon เนี่ยมันต้อง เป็นกลุ่มที่มีคุณภาพนะครับใครจะโพสต์ใครจะเขียนอะไรเนี่ย คุณคิดให้ดีก่อน เราลงเรื่องนกพิราบแข่งแล้วก็เรื่องสัตว์อันนี้เราโอเคเพราะว่าเป็นเป้าหมายของการตั้งกลุ่ม ตั้งกลุ่มนะครับเราลงเรื่องนกพิราบเรื่องสัตว์เรื่องอื่นๆเรื่องเพลงเรื่องอะไรเนี่ย ลงได้ผมไม่ได้ห้ามแต่อย่าให้มันเยอะนะครับเอาแค่ พอหอมปากหอมคอแค่สนุกสนานนิดหน่อย เรื่องตลกโปกฮาเขียนได้ ครับเอาสนุกสนุก เอาแค่ นิดนิดหน่อยหน่อยเอาพอพอพอฮานะครับ แต่ที่ว่าเข้ามามาลงดอกไม้เนี่ยนะครับ ราคาน้ำมันราคาทองถามว่าคุณลงไปทำไมนะครับ เขาอยากรู้ราคาทองเนี่ยเขากด Google เขาก็รู้แล้วราคาทองวันนี้บาทเท่าไหร่ราคาน้ำมัน กดไปที่ Google แค่พูดอะไรว่าราคาน้ำมันวันนี้เขาก็รู้แล้วคุณไม่จำเป็นต้องมาลงหรอกครับ มันรกรุงรังมันน่ารำคาญน่าเบื่อก็มีสมาชิกคนอื่นเนี่ยเขาคิดอย่างผมเนี่ยเยอะแยะเขาก็โทรมาคุยหลังไมค์ว่า แอดมินช่วยจัดการพวกนี้หน่อยเตือนหน่อยอย่าให้มันเลอะเทอะนะครับ ลงได้ไม่ได้ว่าหรอกแต่นานๆทีไม่เป็นไร เอาแบบเป็นเฮฮาบางคนไม่งั้นเนี่ย ลงมันทุกวันลงแล้วลงอีกลงแล้วลงอีก คนอื่นเขาลงกูไม่ได้อ่านนะพอเปิดไลน์ขึ้นมาปั๊บลงเลย ก่อนจะลงอะไรคุณเปิดย้อนดูไปก่อนว่า ก่อนหน้าเราเนี่ยมีคนเขาลงข้อความอะไรไหมบางทีเอารูปมาลงซ้ำกันเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำอีก แสดงว่าคุณไม่เปิดเครื่องมาปั๊บคุณไม่ได้ดูอะไรเลยลงเลยจิ้มเลยนะครับ ก็ขอกันนะครับขอตรงนี้ ไอ้ที่พูดนี่ มีเฉพาะบางคนเท่านั้นเองครับ แต่ส่วนใหญ่สมาชิกกลุ่ม We Love Pigeon เนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเป็นคนดี อ่านอย่างเดียวนะครับอ่านแล้วก็ มีอะไรคุยมีอะไรถามนะครับ ถามอย่างสุภาพนะครับใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้องนะครับ พูดง่ายๆว่าน้ำดีมากกว่าน้ำเสียนะครับ ถ้าใครคิดว่าแอดมินเนี่ยจู้จี้เกินไปนะ อะไรต่างเนี่ยมันก็มีกลุ่มไลน์กลุ่มอื่นเนี่ยที่คุณสามารถจะอยู่ได้คุณไปทำอย่างนั้นได้ไหมผมอยากจะรู้นะครับ กลุ่มที่ไม่มีระเบียบไม่มีใครควบคุมเนี่ยคุณอยู่ได้ไหม เดี๋ยวเขาก็แห่ไล่คุณมาเองอะนะครับเพราะฉะนั้นกลุ่มผมเนี่ย นะครับ เราเตือนเราว่ากันแล้วเราไม่ถือสาเราไม่โกรธกันว่าแล้วก็ว่ากันไม่เป็นไรเตือนแล้วก็เตือนไป รับได้ก็รับรับได้ก็จบไม่มีอะไรทุกอย่างจบเป็นศูนย์ไม่มีอะไรค้างคาใจกันแต่ถ้าว่าแล้วโกรธเคืองเนี่ยคุณออกไปเลยนะครับคุณต้องไม่ต้องมาอยู่กลุ่มนี้ กลุ่มผมเนี่ย ไม่ต้องการเล่นตัวเลขครับว่าสมาชิกต้องหูได้เยอะขนาดนั้นไม่ใช่ละครับ ขอให้สมาชิกเนี่ยมีใจรักนกพิราบแล้วคุยกันรู้เรื่อง เตือนกันได้นะเตือนแล้วฟังนะครับ ไม่ทำตัวเป็นน้ำเต็มแก้วน้ำล้นแก้วนะครับกระทบไม่ได้กระทบหน่อยเดียว มีอารมณ์ ว่าหน่อยก็จะออกว่าหน่อยก็อะไรนะครับ ก็ช่วยๆกันนะครับ กลุ่มผมนี่ พิเศษกว่ากลุ่มอื่นหน่อยนะครับ เพราะเราต้องดูแลสมาชิกน้ำดีอีกหลายท่านครับในกลุ่มเราเนี่ยมันก็มี มีโอ้ยมีหลายหลายอาชีพหลายประเภทมี บุคคลหลาย หลายวัยนะครับ มีทั้งวัยเด็กวัยกลางวัย วัยวัยสววัยสูงวัยแล้วก็วัยชราก็แล้ววัยแก่ แก่มากๆอย่างนกเสียเนี่ยถือว่าวัยสุดท้ายแล้วนะครับ แก่มากๆ เพราะฉะนั้นทำอะไรเนี่ยเราก็เกรงใจ รุ่นพี่ๆรุ่นพ่อๆรุ่นปู่ย่าตายายอะไรที่เขาอยู่ในกลุ่มนี้ด้วย นะครับการเขียนภาษาไทยเนี่ย ให้มันถูกต้องหน่อยนะครับ คือผมไม่ชอบหรอกประเภทที่มาใช้คำ ครับเนี่ยใช้คอความแหอากาศบอใบไม้ ครับเงี้ยไม่ใช่นะครับมันไม่ถูกต้อง จะใช้ได้ก็คือประเภท ใช้ใช้เป็นภาษาตลกตลกอะไรเนี่ยก็นานๆใช้ทีก็ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยเป่าเนี่ยอาจจะไม่มีลอลิงจริงหรือเปล่าเป็นภาษาตลกเป็นคำตลกอะไรมากกว่าแต่ ไอ้คำว่า คำว่าครับเนี่ยเป็นครับเนี่ยมันไม่ถูกหรอกมันคนละความหมายกันนะครับ ถ้าคุณทำแบบนี้ลูกหลานคุณมันจะสับสนว่าเอ้พ่อคุณเนี่ยเป็นคนต่างด้าวหรือเปล่าวะ เป็นคนไทยเปล่าวะทำไมเขียนภาษาผิดๆกูเรียนมาไม่ใช่อย่างนี้นี่หว่าครับคุณอายเด็กมันบ้างนะครับเวลาเขียนอยู่อะไรนะครับเตือนกันไม่ใช่คำว่าครับอย่างเดียวนะเอาคำอื่นด้วยนะครับ นะครับ และเนี่ย เขาใช้ลอลิงนี่ใช้ลอเรือและ ความหมายมันอะไรอ่ะคุณไม่ ไม่ได้ความหมายอะไรเลยนะครับ โอเคนะครับ